เบอร์ 90
GL1 เบอร์90
ครับเน้นเป็นเบอร์เลยก็ได้ครับเป็นเบอร์ 90 เลย
อ๋อเบอร์90
ครับผมใช้อยู่4 ลิตรครับผมจุดเติมจะอยู่จุดนี้ ครับ
แล้วก็ การ
ครับผมส่วน ล้อขับเคลื่อนด้านหลัง นะครับล้อขับเคลื่อนด้านหลังขึ้นอยู่กับสภาพดิน ถ้าดินเปียกแฉะ แนะนำให้ใส่เป็นล้อยาง ถ้าเราใส่เป็นล้อเหล็กตัวนี้ ดินเหนียวมันจะเข้าไปอัดในวงล้อถ้าดินเหนียวเรายิ่งตีมันยิ่งแน่น
มันก็
และยิ่ง พันจับตัว
พันกับตัว
ใช่ก็เหมือนเราปั้นลูกดินเหนียวอะ
อ่า
ไม่แข่งไม่กลัว จะใส่อุปกรณ์อะไร
ครับสวัสดีครับผมสมบูรณ์ฮิโนต้าครับวันนี้ได้มาส่งรถพรวนดินช้างน้อยครับให้คุณพี่มน ครับผม วันนี้จะมาแนะนำ เกี่ยวกับการใช้งานเบื้องต้น ของรถพรวนดินช้างน้อยครับ เริ่มเลยเนาะเริ่มจาก ตัวเครื่องยนต์ ครับ ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นตัว9แรงม้า
9 แรงม้า
ครับ 9แรงม้าครับผม ครับเป็นเครื่องยนต์4จังหวะไม่ต้องผสม 2T
ไม่ต้องผสมทูที
ใช่ครับผม
แล้วก็น้ำมันเครื่อง
ครับน้ำมันเครื่องนี่ครับอันนี้จะเป็นจุดเติมเนาะจุดถ่ายจะอยู่จุดนี้ครับ
จุดถ่ายนี้
มี2ด้านเลยเนาะทั้งหน้าทั้งหลังเป็นน็อตเบอร์12ครับผม
ใช่ใช่ใช่
ครับ ตัวนี้9แรงม้าใช้น้ำมันเครื่อง1ลิตร
1 ลิตรใช้ของ
ครับผม ได้
น้ำมันเครื่อง
เกรดของเบนซินครับเป็นเกรดของเบนซิน
เกรดของจริงเกรด15หรือ
15 30 ก็ได้ครับ 15 40ได้หมดครับแต่เน้นให้เป็นเกรดของเบนซินครับผม
15 30
ส่วน น้ำมันเกียร์
น้ำมันเกียร์
ครับผมน้ำมันเกียร์เนาะจุดเติมก็จะเป็นจุด ด้านซ้ายมือ ฝั่งนี้ครับ จุดเติมจะเป็นจุดนี้
นี่ เติมจุดน้ำมันเกียร์น้ำมันเกียร์ใช้เกรดอะไรครับ
ครับผม ใช้ GL1 ครับ เบอร์ 90
GL1 เบอร์90
ครับเน้นเป็นเบอร์เลยก็ได้ครับเป็นเบอร์ 90 เลย
อ๋อ เบอร์90
ครับผมใช้อยู่4ลิตรครับผมจุดเติมจะอยู่จุดนี้ ครับ
แล้วก็ การ ใช้งานแล้วเปลี่ยน
ครับเอาเป็น50ชั่วโมงแรกให้เปลี่ยนระบบของเหลวหมายถึงว่าทั้งน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์
เมื่อ
เป็นการล้างระบบเนาะรอบแรก
และระบบ50 ชั่วโมงเราจะดูได้จากไหนตรงไหน
อ๋อเราคร่าวๆในเรื่องการทำงานเลยครับ เนาะอย่างสมมุติว่าวันหนึ่งเราทำงานกี่ชั่วโมงเราลองคร่าวๆดูแล้วลองบวกดู
อ๋อ อื
หรือเอาใกล้เคียงก็ได้ครับประมาณ2 เดือนถึง3 เดือนเปลี่ยนรอบแรกไปเลยเปลี่ยนระบบของเหลว ครับผมจุดเติมก็อยู่จุดนั้น เวลาตอนเติมนะครับแนะนำให้เปลี่ยนเปิดน็อตตัวนี้
ไอ้เปิดน็อตตรงนี้
เปิดน็อตไล่อากาศ
รายการ
ครับเป็นน็อตเบอร์10 ตัวเนี้ย
แล้วก็ไอ้ตัวถ่ายน้ำมันเกียร์
อยู่ด้านหน้าครับนี่อยู่ด้านใต้เนี่ยครับ นี่นะครับที่มือผมเนี่ย เห็นไหมครับ
ไหน มองไม่เห็นแล้ว
นี่ ที่มือผมจิ
นี่นะ
ใช่ครับเปิดออกเลย
โอเคโอเค
ครับเป็นหัวน็อตเบอร์13ครับผมเราก็เปิดออก
อันนี้เป็นไอ้เฟืองไอ้ใบอะไรใบพรวน
ชุดโรตารี่คือใบพรวนนะครับจะเป็นชุดหน้า ครับผมพรวนดินกำจัดวัชพืชเปิดดินแข็งใส่อุปกรณ์ชุดนี้ ครับผมส่วน ล้อขับเคลื่อนด้านหลัง นะครับล้อขับเคลื่อนด้านหลังขึ้นอยู่กับสภาพดิน ถ้าดินเปียกแฉะ แนะนำให้ใส่เป็นล้อยาง ถ้าเราใส่เป็นล้อเหล็กตัวนี้ ดินเหนียวมันจะเข้าไปอัดในวงล้อ
ใช่ใช่
ครับมันจะเข้าไปอัดวงล้ออันนี้เหมาะกับดินแห้ง ดินแห้งที่ว่าต้องการในเรื่องกำจัดวัชพืช ตัวนี้จะช่วยในเรื่องการบดสับฝังวัชพืชให้เราเนาะถ้าเราใส่ล้อยางมันก็แค่เหยียบย่ำผ่านเฉยๆ ครับผมอันนี้เป็นอุปกรณ์พรวน ครับพรวนกำจัดวัชพืชเปิดดินแข็งตีดินละเอียดเป็นชุดอุปกรณ์ชุดนี้ ครับ เสร็จจากงานเตรียมดินเนาะเราก็มีชุดอุปกรณ์ที่ว่าเป็นชุดสาดดินอีกชุดหนึ่ง สามารถเปลี่ยน
ชุดตัดดินก็ต้องเปลี่ยนเอาใบพวกนี้ออก
ใช่ครับผมก็เปลี่ยนใบชุดงานพรวนออกเป็นไงศาสตร์
ถ้าเราเปลี่ยนใบต้องทำยังไงมั่ง
การเปลี่ยนใบนะครับก็คือของเรามันเป็นแค่กิ๊บล็อกสลักเฉยๆ การเปลี่ยนจะง่ายครับ
อ๋อใช้งี้ได้เลย
นี่ครับคุณพี่ นี่ครับเราถอดกิ๊บล็อกออกก่อน แล้วดึงสลักออกครับ ฟืบออกได้เลยการเปลี่ยนคือง่ายมากครับครับของเราเป็นลูกบล็อกหกเหลี่ยมบังคับตัว ซึ่งแตกต่างจากของยี่ห้ออื่นครับ การฟรีการลุนคือดีอยู่ละครับผม การใส่ก็ง่ายครับ ใส่ไปให้ตำแหน่งรูให้ตรง
รูให้ตรง
ใช่แล้วเราเสียบสลักเข้าไปฟึบ แล้วเสียบกิ๊บล็อกอีกตัวหนึ่งล็อกไว้ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ครับผม การใส่อุปกรณ์นะครับชุดใบพรวน แนะนำให้ใส่สันคมออกไปด้านหน้า เพราะงานพรวนของเราโรตารี่จะหมุนไปด้านหน้า ครับซึ่งแตกต่างกับงานศาสตร์ถ้าศาสตร์โรตารี่จะโดนหมุนกลับหลัง
ศาสตร์ก็ใช้ตัวอันนี้เหมือนกัน
อ๋อไม่ใช่ครับพี่มันจะมีชุดใบศาสตร์อีกชุดหนึ่ง
อ๋อ
อยู่บนรถครับเดี๋ยวเรา ครับผม
ราคามันก็ ว่าพอนั่นได้ทีแรกกะว่าจะผ่อน
ครับ
กะว่าจะวางดาวแล้วผ่อนเอา
ครับ
แล้วไปถามแม่บ้านเขาแม่บ้านว่าจะ
ครับ
นั่นนะก็ไปออกเงินสดมาแล้วกัน
ครับ ครับ
ก็เอา
แต่วันนี้อย่างที่ผมแนะนำเนาะวันนี้คือเรามาเจอฝนมันตก
ฝนไม่ตกครับ
ดินฝนตกเนี่ย มันจะมีความชื้นมันจะเหนียวมันจะจับตัว
นี่
มันจะไม่สวยเหมือนดินที่ว่าแห้งๆ
ใช่
ถ้าเราเงี้ยเรายิ่งตีมันยิ่งฟู ถ้าดินเหนียวเรายิ่งตีมันยิ่งแน่น
มันก็
และยิ่ง พันจับตัว
พันจับตัว
ใช่ก็เหมือนเรา ปั้นลูกดินเหนียวอะ
อ่า
ยิ่งเหนียวมันก็ยิ่งจับตัวสะสม ครับ แต่ถามว่าทำงานได้ไหมก็ได้ครับแต่งานมันจะไม่สวยเหมือน ดินแห้ง
เรา
เนาะ
ที่ผมสั่งมาเนี่ยนะ
ครับ
กะว่านั่นคือจะมาปรับพวนมัน
ครับ
พวนเฉพาะนั่นแล้วผมก็ จะเอาไอ้ แกบกับขี้งัวลงไปพวนผสม
อ๋อดีครับ คืออย่างนี้เนาะเราสามารถรอบแรกเราตีพรวนไปก่อน
อ่า
รอบสองพี่สามารถเอามาใส่โรยได้เลยและตีผสมเลย
ก็เอาโรยไปข้างบนแล้วก็เราก็ตีผสมไปเลย
ได้เป็นการผสมไปเลยครับเวลาเราจะยกแปลง
เป็นการ เพื่อไอ้อะไรฟื้นฟูดินไปด้วยในตัวสิ
ใช่เป็นการปรับดินครับ ก็คือเราโรยไปแล้วเราตีพรวนแล้วเราสามารถเอาโกยพวกวัชพืชพวกนั้นขึ้นมาอยู่บนสันแปลงได้ ครับโอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราทดลองกันเลยครับ ตัวนี้เป็นร่องแตงกวา
ใช่
เครือมันจะเข้าไปกลาง
ก็ให้มันเลื้อยออกมาอย่างนี้ไง
ใช่มันจะเลื้อยไปกลางเนาะ
อ่า
อ๋อ อันนี้พี่ได้ทำแค่ไหมหรือปล่อยมันเลื้อยกับพื้นดินเลย
ผมปล่อยเลื้อยกับพื้นดิน
อ๋อไม่ได้ใช้พวก
ไม่ได้ใช้ไอ้
ปอแก้ว
ทำร้านให้มันอะไม่ได้ใช้
อ๋อโอเค ผมพอเข้าใจหน้างานละก็คือตีพรวนแล้วก็สาดยกล่อง
คือไอ้ร่องนั้นคือผมจะตีพรวนงี้แล้วผมก็จะปรับให้มันเสมอนิดๆหน่อยๆแล้วก็
อ๋อ
ไอ้ลงเม็ดแตงเลย
อ๋อได้
แล้วแต่ตอนนี้ผมคิดว่าผมจะเอาอะไรพยางคุมไม่ให้ยามขึ้นเฉพาะนั้น
อืมใช่ โอเค
ตอนนี้พยางไอ้ไม่ได้พยายามมาคุมอ่ะ ยามขึ้นมากผมสู้ยามไม่ไหว
ต้องใช้พยางค์แล้วก็คืออันนี้พี่ระบบน้ำเป็นอะไรใช้น้ำหยด
ไม่น้ำหยดผมดูดน้ำมาดูดน้ำเข้าร่องแล้วก็ ตักรถ
อ๋อตักมันจะเป็นเหล็ก ช่วยการบังคับการกินดินของใบมีดด้านหน้าเนาะ จะเป็นตัวปรับระดับ
รู้งานแล้วต้องยกอะไรมา
ครับ
ถ่ายวิดีโอไม่ค่อยรู้งานหรอก ยกของรู้งาน
ที่นครนายกนี่ มีมาใช้เยอะไหม
มีครับลูกค้าแถวนี้เยอะอยู่
ใช่
ครับผม
แต่ส่วนใหญ่ทำสวนข้างในข้างในนั่นแหละ
นี่ครับเราจะค้ำลงไปเนาะเราค้ำลงไปใบมีดด้านหน้าจะโดนบังคับลงนะครับแว่นยกหางให้พี่หน่อย ครับ อันนี้เดี๋ยวผมปรับไประดับหนึ่งก่อนค่อยๆปรับลงไปก่อนเพราะยังไม่รู้สภาพดินว่าเป็นยังไง ครับ เทปสายคาดได้เหรอใช้มันหย่อนหย่อน สายคาดอะ
ตอนนี้
แนะนำเกียร์หน่อย
เกียร์เนาะ ตอนนี้เราใส่ชุดอุปกรณ์งานพรวนอยู่ครับพี่เกียร์สั้นเนี่ยพี่ต้องเข้าไปที่พรวนดิน คือผลักเข้าในสุดเลย เขียนว่าพรวนดิน ส่วนเกียร์ขับเคลื่อนแนะนำให้ใช้เกียร์หนึ่งพอถ้าว่าเกียร์สองมันจะกึ่งวิ่งมันจะไวไป นอกจากพื้นที่ที่โล่งๆเราต้องการในเรื่องปรับเราถึงใช้เกียร์สองได้หรือว่าใช้ขับเคลื่อน ย้ายพื้นที่
อ๋อนี่ตอนนี้พรวนดินเราต้องใช้เกียร์หนึ่ง
ครับ ใช่เนี่ยผมผลักเข้าไปที่พรวนดินนี่ครับเข้าไปนี้ อันนี้สาดดินพี่เขียนว่าสาดดินอันนี้คือสาดดินถึงจะออกตอนนี้คือเข้าเป็นแถบสีน้ำเงินอยู่ ส่วนเกียร์ขับเคลื่อนใช้เกียร์หนึ่ง
อ๋อใช้เกียร์หนึ่งนี้
ใช่ใช่ครับผม เด่นเนิร์ด
เขาไถในเนินนี้ยังเนินนี้ได้ไหม
ได้ครับ ตรงแปลงนี้เขาจะให้ลบด้วยนะเขาจะให้ลบแปลงด้วย ลบแปลงต้องลบแบบพี่อะวน
วนนะ
เอาวน
เนี่ยตั้งใจจะเอาตรงบนเนินเนี่ย
อ๋อครับ
เพราะไอ้นี่เราก็พรวนผ้าหญ้าเฉย
พอดีดินเราเปียก
ใช้ล้อยางหรือเปล่า
ใช่เห็นนะมันทำร่องตรงนี้สาดขึ้นอ่ะพี่ต้องเอารถไปตีในร่องนี้ ไปตีในร่องเสร็จก็ใส่ชุดใบสาดสาดขึ้นเลยได้ครับ อันนี้คือเราตีไปที ระดับชั้นหน้าดินเนาะทีละ10 เซน10 เซน10 เซนอย่างเงี้ยครับ เรายิ่งตีลึกเท่าไหร่งานศาสตร์ยกล่องของเราก็จะได้แปลงสูงเท่านั้น สูงแปลงของพี่ใช้อยู่ประมาณกี่เซน20
ไม่ถึงนะ
เหรอ
นี่อย่างนี้เราจะทำแปลงไว้แล้วไง
ครับ
เราแปลงแล้วคือเราจะปรับเอาตัวแค่นี้แล้วก็ จะ
เดี๋ยวตัวแปลงเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเราตีลบให้มันเสมอกันให้หมดก่อนเลยเนาะเดี๋ยวค่อยมายกใหม่ จะได้แนะนำพี่ไปด้วย
หรือ ไอ้เนี่ย
ครับ
ไอ้ร่องตรงนี้เราก็
ครับ
นั่นเองแค่ตรงนี้เราเนี่ยสมมติว่าเราจะปลูกตรงนี้
ใช่ใช่ เราสามารถกำหนดได้เนาะ
แถบนี้ไอ้ แถบนี้เราไว้สำหรับเดินรถน้ำ
แปลงของเราเราสามารถกำหนดได้ว่าเราจะเอาขนาดไหนเนาะแปลงเล็กแปลงใหญ่เราเลือกได้จะเอา60 เซน80 เมตร 20อะไรนี่เรากำหนดได้ ครับ
แล้วปรับออกมางี้เกียร์สองเหรอ
ใช่ใช่คืนนี้เกียร์สอง แต่เกียร์สองบางทีมันค่อนข้างไวเกินไป
เราคนมีอายุใช้เกียร์สองมากก็ไม่ไหวเดินมันกลับมาไม่ทัน
<laughs> ใช่มันกึ่งวิ่งเราจะเหนื่อยเราทำงานชิวๆดีกว่าเดินตาม อันนี้วิธีบังคับก็คือ ลองขับดูก็ได้พี่ ประคองรอเลี้ยวเฉยๆ เอาเกียร์หนึ่งให้พี่แกพอ
มันไม่เหนียวมากแต่ติดที่ผายเลย
ข้างล่างมันขึ้นแล้วข้างหน้ามันโดนฝนมันหนืดหน่อย ถ้ามันจัดไปก็
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> ชุดสาดดินนะครับชุดใบสาดนะครับ โรตารี่จะหมุนกลับหลัง ครับเขาจะใช้สันตัวนี้ทุบดินและสลัดออกนะครับสลัดออกข้าง
คือการสังเกตใบสาดดินเราต้องใส่เอา
ให้ใบโค้งนี้อยู่ด้านใน
ใบโค้งเข้าในใบงอออกนอก
ใช่ครับ
นะครับการถอดนะครับเป็นสลักคลิปล็อกดึงหลุด
ครับ
แล้วก็ดันนี่ออก นั่น นี่ แน่น
อ๋อถ้าเราพรวนน้อยเนี่ยถอดคลิปล็อกตัวนี้เอาตัวนี้ออกได้
ใช่ครับนี่ ก็ดึงออกให้ชุดเลย
ถ้า เราพรวนอันเล็กเนี่ยเราถอดชุดนี้ออกได้อีกด้วยใช่ไหม
ได้ครับเป็นเหลือ50 เซนอยู่ในร่องพอดี
ต่อไปก็ใส่อกไก่อกไก่ทำหน้าที่ระเบิดสันร่องช่องว่างระหว่างที่ว่าใบเข้าไปไม่ถึงกัน
มันจะมีรูน็อตพอดี นี่นะครับเดี๋ยวนี่ยันนะไม่เป็นไร
อ๋อใส่ข้างใน
ครับผมจะเป็นน็อตล็อก2ตัวซ้ายขวา อกไก่สามารถสไลด์ได้นะครับแต่ถ้าว่าให้สันร่องไม่เหลือก็คือสไลด์มาด้านหน้าให้หมดเลย ครับ